มกราวันนี้ก็เป็นวันที่สองของการลืมตาออกมาดูโลกฟักไข่ไอ้เจ้าตัวเหลืองๆเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเอ้ยไม่ใช่เจี๊ยบสิแกบแกบกับกับ เราไปเปิดดูกันเลยว่าเป็นยังไง ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคือลุ้นมากๆเลยค่ะลุ้นมากๆเลยแง้ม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 เอ้า <laughs> ลงไปอยู่ข้างล่างโอ้ย ห่านหัวสิงโตสีขาวใช่เดียมใช่เดียมเก็บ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 ลงไปอยู่ข้างล่างได้ไงดูสิคะทุกคน นี่สี่พนอ <laughs> ได้สี่หน่วยตัวน้อยๆตัวน้อยๆอันนี้คือเจ้าตัวเหลืองๆเจ้าตัวห่านหัวสิงโตหน้ายนยนหน้ายนยนสีขาวฟักออกมาแล้วค่ะวันนี้เป็นวันที่สองของการเริ่มที่จะแบบกระเทาะกระแทะเปลือกออกเนาะพี่ๆเนาะย่นมากๆเลยค่ะดูตัวเล็กๆนี่คือฟองโอ้ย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 ทำไมดีด้าจังเลยลูกฟองดูหน้าดูหน้าออกมาแล้วค่ะคางออกมาแล้วค่ะพี่ๆไอ้เจ้าตัวห่านหัวสิงโตน้อย